สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา วันนี้เรามาแกงผักกูดกันนะ วันนี้
แกงอะไรนะป้า
จะแกงผักกูดใส่ป๋า โอ้ย
แกงผักกูด
นี่แกงผักกูดนี่ ใส่ป๋าอินทนิลพะยะ นี่เลยแขกไปรับเชิญเนี่ย จะตำน้ำพริกก่อน ทุกคนซอยผัก หอม จะไคร้ กระเทียมนี่ จะไคร้แล้วก็เกลือ ซอยตัว โอ้ย เหงาลำ เอาตามซอยเอาเถอะเนาะ งามเต่งงามว่า ใส่หอม หอมกระเทียม หาได้จอกเอา
เอาจนแหลกเลยป่ะป้า
เอาแหลกๆ หน่อยนึง แกงผักกูดผักงอ
โอ้ แหลกแล้ว
ตำแฮงบ่ได้มันกระเด็นใส่ แซ่บ
กรูด
กูดผักงอ ยำกระเด็ดหน่อยนะ ใส่น้ำพริก เอาห่ามาจอก อิ่มสบายดี บ่ได้กินก้างดี ใส่ผักกูด ใส่ปลา เปื่อยเร็ว ผักกูดไปแล้ว
เดี๋ยวใส่ปลา
เอาปลาใส่ ใส่ปลาไป
โอ้ มันขอชีวิตอะป้า
ใส่มะขามหน่อยหนึ่งมะขามเปียะ
โนคน ไม่คนใช่ไหม
คนไม่ได้สิเหลว
สุกแล้ว
สุกแล้วพร้อมรับประทาน เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง พร้อมกินได้แล้ว จิ้มก่อนนะ จะเป็นจะได้ก็ อุ้ย เฮ้ย แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็ยุ่งจังเลย นี่แหละ ออกส้มๆ ตัดส้มหน่อยหนึ่ง แกงอุ่นห้อง อันนี้นะ คลิปนี้ก็มีแต่อีเด้อ ลองไปเยียะไปทำก็ดูเด้อ แกงผักฮ่วมผักกูด ใส่ป๋า
แกงส้มผักกูด
แกงส้ม ใส่มะขามหน่อยหนึ่ง ฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปุ่นให้เหมือนเดิมนะ ฮักกันเหมือนเดิมเด้อ ขอบคุณค่ะ